สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ธรรมะใจเบา พอดแคสต์ที่เป็นพื้นที่พักใจ ที่จะทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน เป็นเพื่อนร่วมเดินทางในชีวิตที่อาจจะวุ่นวาย ให้คุณได้พบกับมุมสงบเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณเอง ในตอนที่แล้ว เราได้ทำความรู้จักกับ ยักษ์ในใจ ที่มักจะปรากฏตัวขึ้นในช่วงวัย สี่สิบ ถึง หกสิบ และได้เรียนรู้ถึงหัวใจของการปล่อยวาง เพื่อทำให้ภาระในปัจจุบันเบาลงไป แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านเมื่อลองนำไปใช้แล้ว อาจจะพบกับคำถามสำคัญข้อหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ คำถามที่ว่า แล้วถ้าเราพยายามปล่อยวางแล้ว แต่เรื่องราวต่างๆ มันยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการล่ะ เราจะทำอย่างไรกับความรู้สึกผิดหวังที่หนักอึ้งนี้ดี วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับ วางใจเมื่อไม่เป็นใจ โดยเราจะร่วมเดินทางตามรอยคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ของพระอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่ง หลวงพ่อชา สุภัทโท เรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกกันก่อนครับ ก้อนหินในใจ ทำไมเราถึงหนักอึ้งเมื่อผิดหวัง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ความผิดหวังมันมี ความน้ำหนัก มันไม่ใช่แค่อารมณ์ที่ลอยอยู่ในอากาศ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนมีก้อนหินจริงๆมาถ่วงอยู่ในใจของเรา ลองนึกถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังดูนะครับ อาจจะเป็นโครงการสำคัญในที่ทำงาน ที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจไปทั้งหมด แต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับการอนุมัติ อาจจะเป็นผลตรวจสุขภาพประจำปี ที่ตัวเลขบางอย่างไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการวางแผนไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว แต่ก็มีเหตุให้ต้องยกเลิกไป วินาทีที่เราได้ยินข่าวร้ายเหล่านั้น มันมีความรู้สึก จุก และหนักอึ่งเกิดขึ้นในใจของเราทันที ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดแคบลง เหลือเพียงแค่เรากับความผิดหวังนั้น ยิ่งเราพยายามจะสลัดมันทิ้งเท่าไหร่ ก้อนหินก้อนนี้ก็ดูเหมือนจะยิ่งหนักขึ้นเท่านั้น คำถามก็คือ ก้อนหินก้อนนี้มันมาจากไหน
หลวงพ่อชาท่านเป็นพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญอย่างยิ่งในการชี้ให้เราเห็นความจริงแบบตรงไปตรงมา ท่านมักจะสอนเสมอว่า ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอก แต่เกิดจากท่าทีของใจที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆต่างหาก พูดง่ายๆก็คือ โครงการที่ไม่ผ่านอนุมัติ ผลตรวจสุขภาพ หรือทริปที่ถูกยกเลิก สิ่งเหล่านี้โดยตัวของมันเองแล้ว เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย มันไม่ได้มีความหมายว่าดีหรือเลวร้ายในตัวของมันเอง แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นความทุกข์ที่หนักอึ้ง ก็คือการที่เราเข้าไปแบกมันขึ้นมาด้วยความยึดติด ก้อนหินในใจของเราจึงไม่ใช่สิ่งที่ใครหยิบมาวางไว้ แต่เป็นสิ่งที่เราก้มลงไปเก็บมันขึ้นมาแบกไว้ด้วยตัวของเราเองครับ และทำไมเราถึงเก็บมันขึ้นมาล่ะ เพราะลึกๆแล้ว ก้อนหินก้อนนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากความอยากและความคาดหวังของเราเองครับ หลวงพ่อชาท่านเคยเปรียบเทียบง่ายๆว่า ถ้าเราอยากให้มะม่วงออกลูกเป็นขนุน เราก็จะทุกข์ร่ำไป เพราะเรากำลังคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เรากำลังปฏิเสธความจริงที่ว่า ธรรมชาติของต้นมะม่วงก็คือการออกลูกเป็นมะม่วง ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ธรรมชาติของชีวิตคือความไม่แน่นอน คือความเปลี่ยนแปลง คือการที่สิ่งต่างๆ ไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราเสมอไป นี่คือความจริงของมัน แต่ใจของเรากลับสร้างความอยากให้มันเป็นไปในอีกรูปแบบหนึ่ง
ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ธรรมชาติของชีวิตคือความไม่แน่นอน คือการเปลี่ยนแปลง คือการที่สิ่งต่างๆ ไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราเสมอไป นี่คือความจริงของมัน แต่ใจของเรากลับสร้างความอยากให้มันเป็นไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ก้อนหินก้อนนี้จึงมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ สาม อย่างครับ อย่างแรกคือ ก้อนหินแห่งความคาดหวัง เราใช้เวลาและความคิดมากมายในการร่างบทภาพยนตร์ที่สวยงามให้กับชีวิตของเรา โครงการนี้จะต้องสำเร็จ แล้วฉันจะได้เลื่อนตำแหน่ง สุขภาพของฉันจะต้องดีเยี่ยมไปตลอด ครอบครัวของเราจะต้องมีความสุขสมบูรณ์แบบ เมื่อบทภาพยนตร์ในหัวของเราไม่ตรงกับภาพยนตร์ชีวิตจริงที่ฉายอยู่ตรงหน้า เราก็รู้สึกเจ็บปวด เราไม่ได้เจ็บปวดกับความจริง แต่เราเจ็บปวดกับบทที่เราเขียนขึ้นมาเอง อย่างที่สองคือก้อนหินแห่งการควบคุม โดยเฉพาะในวัย สี่สิบถึงหกสิบ ซึ่งเป็นวัยที่เรามักจะมีบทบาทเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว เราจึงมักจะมีความเชื่อลึกๆว่าเราควรจะควบคุมสิ่งต่างๆได้ แต่ความจริงก็คือเราควบคุมได้แค่การกระทำของเราเท่านั้นครับ เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้เลย เราทำดีที่สุดแล้ว แต่เจ้านายอาจจะไม่เห็นค่า เราดูแลลูกดีที่สุดแล้ว แต่เราควบคุมการตัดสินใจของเขาไม่ได้ การที่เราพยายามจะควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นี่แหละครับ คือการสร้างความเหนื่อยล้า และความหนักอึ้งให้กับหัวใจโดยไม่จำเป็น และอย่างสุดท้ายที่หนักที่สุด คือก้อนหินแห่งตัวตน นี่คือการที่เราเอาผลลัพธ์ของเหตุการณ์มาผูกติดกับคุณค่าของตัวเราเอง โครงการล้มเหลว แปลว่าฉันมันล้มเหลว ลูกทำตัวไม่ดี แปลว่าฉันเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้เรื่อง สุขภาพไม่ดี แปลว่าฉันมันอ่อนแอ เมื่อเราทำแบบนี้ ก้อนหินแห่งความผิดหวังธรรมดาธรรมดาจะกลายมาเป็นก้อนหินที่ทิ่มแทงอัตตาและตัวตนของเรา มันจึงเจ็บปวดและหนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง หลวงพ่อชาท่านจึงสอนให้เรากลับมามองดูที่ใจของเราเอง ท่านเคยกล่าวไว้ในทำนองที่ว่า ถ้าเราไม่ไปแบกมัน มันก็ไม่หนัก โลกก็คือโลก เหตุการณ์ก็เป็นเพียงเหตุการณ์ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย จนกว่าเราจะเอาก้อนหินแห่งความคาดหวัง ก้อนหินแห่งการควบคุม และก้อนหินแห่งตัวตนเข้าไปผูกติดกับมัน ถึงตรงนี้เราคงพอจะมองเห็นภาพแล้วนะครับว่า ก้อนหินในใจที่ทำให้เราหนักอึ้งนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร และมันถูกสร้างขึ้นมาจากอะไร เมื่อเราวินิจฉัยโรคได้แล้วคำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะวางก้อนหินก้อนนี้ลงได้อย่างไร มีวิธีการฝึกฝนจิตใจแบบไหน ที่จะช่วยให้เราไม่เผลอไปเก็บก้อนหินก้อนใหม่ๆขึ้นมาแบกอีกในอนาคต นี่คือสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบกันในบทต่อไป ซึ่งเราจะไปเจาะลึกถึงอุบายธรรมที่แยบคาย และเป็นที่รู้จักมากที่สุดบทหนึ่งของหลวงพ่อชา ที่จะสอนศิลปะแห่งการปล่อยวางให้กับเราได้เห็นภาพชัดเจนที่สุด
ในช่วงแรกเราได้ร่วมกันสำรวจก้อนหินในใจ ได้เห็นแล้วว่าความหนักอึ้งที่เราแบกรับเมื่อชีวิตไม่เป็นใจนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มาจากหินแห่งความคาดหวัง หินแห่งการควบคุม และหินแห่งตัวตน ที่เราก้มลงไปเก็บมันขึ้นมาแบกไว้ด้วยตัวเอง เมื่อเราเห็นที่มาของปัญหาอย่างชัดเจนแล้ว ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เราจะวางก้อนหินก้อนนี้ลงได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้ทางออกหรือหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดในคำสอนของหลวงพ่อชา ซึ่งท่านไม่ได้สอนให้เราไปทำอะไรที่ซับซ้อนเลยครับ ท่านแค่ชวนให้เรามองเห็นความจริงที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าเราอยู่แล้วตลอดเวลา แต่เรามักจะมองข้ามมันไป และความจริงข้อนั้นก็คือ ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง หรืออนิจจังนั่นเองครับ หลวงพ่อชาท่านเป็นปรมาจารย์ในการใช้อุบายธรรมที่เรียบง่าย แต่สามารถสั่นสะเทือนหัวใจของผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง และหนึ่งในอุบายธรรมที่เป็นที่รู้จักและทรงพลังที่สุดของท่าน ก็คือเรื่องราวของแก้วที่แตกไปแล้ว
เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อชากำลังแสดงธรรม ท่านได้หยิบแก้วน้ำใสใบสวยที่วางอยู่ข้างๆ ขึ้นมาให้ลูกศิษย์ดู ท่านชูมันขึ้นมา แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายว่า สำหรับอาตมาแล้ว แก้วใบนี้มันแตกไปแล้ว ลูกศิษย์ที่นั่งฟังอยู่ก็คงจะงงๆกันนะครับ แตกได้อย่างไร ก็ในเมื่อแก้วมันยังอยู่ในมือของหลวงพ่ออย่างสมบูรณ์ทุกประการ หลวงพ่อท่านจึงอธิบายต่อไปในทำนองที่ว่า ที่ท่านกล่าวเช่นนั้น เพราะท่านได้พิจารณาเห็นความจริงของแก้วใบนี้แล้ว ท่านเห็นว่าโดยธรรมชาติของมัน ไม่ว่าเราจะดูแลรักษามันดีเพียงใด สักวันหนึ่ง ไม่ว่าด้วยเหตุอันใดก็ตาม อาจเพราะเราทำมันหลุดมือ อาจมีใครเดินมาชน หรือแม้แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปร้อยปีพันปี สสารของมันก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาอยู่ดี การแตกคือธรรมะหรือธรรมชาติที่แท้จริงของแก้วใบนี้ เพราะท่านเห็นความจริงข้อนี้ ท่านจึงยังคงใช้แก้วใบนี้ ล้างมัน เช็ดมัน ชื่นชมในความสวยงามใสสะอาดของมัน แต่ท่านใช้มันด้วยปัญญา คือใช้โดยที่เข้าใจและยอมรับในธรรมชาติของมันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อวันหนึ่ง มีเหตุให้แก้วใบนั้นหลุดจากมือท่าน ตกลงกระทบพื้นแล้วแตกกระจายจริงๆ ท่านก็จะแค่มองดูมันแล้วกล่าวเบาๆว่า อ๋อ มันก็เป็นเช่นนั้นเอง จิตใจของท่านจะไม่ทุกข์ร้อนกระวนกระวาย เพราะท่านไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นอมตะ ท่านไม่ได้พยายามจะควบคุมให้มันอยู่กับท่านไปตลอดกาล และท่านก็ไม่ได้เอาคุณค่าของตัวท่านเองไปผูกติดไว้กับการคงอยู่ของแก้วใบนั้น ท่านได้ปล่อยวางแก้วใบนี้ไปแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ท่านหยิบมันขึ้นมา
เรื่องราวนี้เรียบง่ายมากนะครับ แต่มันคือหัวใจของการวางก้อนหินในใจของเราเลยทีเดียว ลองนำเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราดูสิครับ ร่างกายของเราก็คือแก้วใบหนึ่ง ที่เราเฝ้าทนุถนอม ดูแลรักษามันอย่างดี แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงว่า สักวันหนึ่ง มันก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องแตกสลายไปในที่สุด เราก็จะดูแลมันอย่างดีที่สุดด้วยความไม่ประมาท แต่เมื่อวันหนึ่งที่ความเจ็บป่วยมาเยือน เราก็จะไม่ทุกข์จนเกินไป เพราะเรายอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติของแก้วใบนี้
ความสัมพันธ์ของเรา ไม่ว่าจะกับพ่อแม่ คู่ชีวิตหรือลูกๆ ก็คือแก้วอีกใบหนึ่งที่สวยงาม และมีคุณค่าทางจิตใจอย่างยิ่ง ถ้าเราเข้าใจความจริงว่า ทุกความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลง มีวันพบก็ต้องมีวันจาก เราจะใช้ทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันอย่างดีที่สุด จะทนุถนอมและใส่ใจกันและกันอย่างเต็มที่ แต่เมื่อวันหนึ่งที่ต้องมีการพลัดพรากเกิดขึ้น ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย แม้เราจะเสียใจ แต่เราก็จะสามารถยอมรับความจริงนั้นได้ด้วยหัวใจที่เข้าใจ หน้าที่การงานและความสำเร็จของเราก็คือแก้วอีกใบหนึ่งเช่นกัน ถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลง มีตำแหน่งก็มีวันหมดวาระ มีคำสรรเสริญก็มีคำตำหนิ เราก็จะทำงานของเราอย่างเต็มที่ สร้างสรรค์ผลงานอย่างดีที่สุด แต่เราจะไม่เอาหัวใจของเราไปผูกติดไว้กับผลลัพธ์เหล่านั้น เมื่อวันหนึ่งที่โครงการไม่สำเร็จ หรือไม่ได้รับคำชื่นชมอย่างที่หวัง เราก็จะไม่รู้สึกว่าตัวตนของเราแตกสลายไปด้วย เพราะเราได้แยกตัวเราออกจากแก้วใบนั้นแล้ว การมองเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเหมือนแก้วที่แตกไปแล้ว ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเฉยชาหรือสิ้นหวังนะครับ ตรงกันข้ามเลยครับ มันกลับทำให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่และเปี่ยมด้วยความหมายที่สุด เพราะเมื่อเรารู้ว่าแก้วใบนี้จะต้องแตก เราก็จะยิ่งเห็นคุณค่าของมันในตอนที่มันยังไม่แตก เราก็จะยิ่งทนุถนอมมัน และชื่นชมความสวยงามของมันอย่างลึกซึ้งที่สุด เหมือนกับที่เรารู้ว่าเวลาที่ได้อยู่กับพ่อแม่นั้นมีจำกัด เราก็จะยิ่งใส่ใจท่านมากขึ้นในทุกๆวัน การปล่อยวางตามแนวทางของหลวงพ่อชาจึงไม่ใช่การผลักไสสิ่งต่างๆออกจากชีวิต แต่คือการโอบกอดสิ่งเหล่านั้นด้วยความเข้าใจในธรรมชาติที่แท้จริงของมัน โอบกอดด้วยใจที่เบาสบาย ไม่แบกรับ นี่คือหลักการ นี่คือทางออก ที่จะช่วยให้เราสามารถวางก้อนหินในใจลงได้ แต่แน่นอนครับ การเข้าใจในหลักการกับการทำได้จริงๆในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน เราจะฝึกฝนจิตใจของเราอย่างไร เราจะนำความเข้าใจเรื่องแก้วที่แตกไปแล้วนี้ มาปรับใช้กับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้อย่างไร เมื่อมีคลื่นลมแห่งความผิดหวังซัดเข้ามาจริงๆ เราจะมีวิธีการวางใจของเราในวินาทีนั้นได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในช่วงสุดท้าย ซึ่งเราจะมาพูดถึงศิลปะการวางก้อนหิน ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดที่เราได้คุยกันในวันนี้ ให้กลายมาเป็นการใช้ชีวิตจริงที่จับต้องได้ครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของธรรมะใจเบาในตอน วางใจเมื่อไม่เป็นใจครับ เราได้เดินทางจากการทำความรู้จักก้อนหินในใจ ที่ทำให้เราหนักอึ้งเมื่อผิดหวัง และได้เรียนรู้หลักการอันลึกซึ้งจากอุบายธรรมเรื่อง แก้วที่แตกไปแล้วของหลวงพ่อชา ซึ่งสอนให้เราเข้าใจว่า การยอมรับในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง คือหัวใจของการปล่อยวางครับ ถึงตรงนี้เรามีความเข้าใจอยู่ในมือแล้วครับ แต่ความเข้าใจก็เปรียบเสมือนแผนที่ มันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่ลงมือออกเดินทางครับ เราจึงจะมาเรียนรู้ศิลปะการวางก้อนหิน ซึ่งก็คือการแปลงความเข้าใจให้กลายเป็นการใช้ชีวิตจริง คือการเรียนรู้วิธีที่จะวางก้อนหินแห่งความทุกข์ลงในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเราทุกๆวันครับ ศิลปะการวางก้อนหินนี้มีขั้นตอนง่ายๆอยู่ สาม ขั้นตอนครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ สาม ขั้นตอนนี้ก็คือ หยุด มอง แล้วจึงวาง เรามาลองดูตัวอย่างสถานการณ์จริงกันเลยนะครับ สถานการณ์แรกคือ ก้อนหินในที่ทำงาน สมมุติว่าคุณทุ่มเททำงานชิ้นหนึ่งมาเป็นเดือนเดือน คุณมั่นใจว่ามันเป็นงานที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่งของคุณละ แต่เมื่อถึงเวลาเสนอผลงาน เจ้านายกลับบอกว่ามันยังไม่ใช่ แล้วโยนมันกลับมาให้คุณเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด วินาทีนั้น ก้อนหินร้อนๆแห่งความผิดหวัง ความโกรธ และความน้อยใจ มันปรากฏขึ้นในใจของคุณทันที ถ้าเราทำตามความเคยชิน เราอาจจะเผลอแบกก้อนหินก้อนนี้กลับบ้านไป นอนไม่หลับทั้งคืน คิดวนเวียนว่าทำไมเจ้านายไม่เห็นค่าเราเลย แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานด้วยหัวใจที่หนักอึ้งและหมดไฟครับ แต่ถ้าเราจะฝึกศิลปะการวางก้อนหิน สิ่งที่เราจะทำคือ ขั้นที่หนึ่ง หยุด หยุดปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติครับ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ก่อนที่จะปล่อยให้ความคิดลบๆไหลบ่าเข้ามา ให้เราหยุดก่อน แล้วดึงสติกลับมาที่ร่างกายของเรา สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น อ๋อ ตอนนี้ใจมันร้อนเผา มือมันกำแน่น หัวใจมันเต้นแรง แค่รับรู้เฉยๆ โดยไม่ต้องตัดสิน การหยุดเพียง สองถึงสาม วินาทีนี้ จะช่วยสร้างช่องว่างระหว่างเหตุการณ์กับการตอบสนองของเราครับ ขั้นที่สอง มอง ในช่องว่างที่เราสร้างขึ้นนั้น ให้เราลองมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยสายตาของอุบายธรรมเรื่อง แก้วที่แตกไปแล้ว ลองถามตัวเองในใจเบาๆว่า ความสำเร็จในหน้าที่การงาน มันเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนหรือเปล่า การได้รับคำชมจากทุกคนตลอดเวลา มันเป็นไปได้จริงๆ หรือ คำตอบที่แท้จริงคือ ไม่ ความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของการทำงาน การถูกปฏิเสธก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตครับ เมื่อเรามองเช่นนี้ เราจะเริ่มแยกเหตุการณ์ คืองานถูกตีกลับ ออกจากตัวตนของเราได้ คือฉันมันไม่ได้เรื่อง เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงธรรมดาโลกที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ครับ และขั้นที่สามคือวาง วางหมายความว่า เมื่อเราหยุดและมองเห็นความจริงแล้ว เราก็จะสามารถวางก้อนหินก้อนนั้นลงได้ วางในที่นี้คือยอมรับความจริงว่า โอเค งานมันไม่ผ่านจริงๆ แล้วเปลี่ยนพลังงานจากความโกรธน้อยใจ มาเป็นการตั้งคำถามที่สร้างสรรค์แทน เช่น เราจะเรียนรู้อะไรจาก feedback นี้ได้บ้าง มีมุมไหนที่เรายังมองไม่เห็น เราจะทำงานชิ้นนี้ในเวอร์ชั่นต่อไปให้ดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราทำเช่นนี้ ก้อนหินแห่งความทุกข์จะถูกแปลสภาพให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับการเติบโตของเราทันทีครับ เรามาดูลำดับต่อไปกันนะครับ คือ ก้อนหินในความสัมพันธ์ สมมุติว่าคุณคาดหวังว่า ลูกวัยรุ่นของคุณจะตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ แต่เขากลับมาบอกคุณว่า เขาอยากจะพักการเรียนหนึ่งปี เพื่อออกไปค้นหาตัวเอง ก้อนหินแห่งความกังวล ความกลัว และความผิดหวัง มันจุกขึ้นมาที่อกทันที อนาคตของลูกจะเป็นอย่างไร คนอื่นจะมองครอบครัวเราว่าอย่างไร เราจะใช้ศิลปะการวางก้อนหินกับเรื่องนี้ได้อย่างไรครับ หนึ่ง คือหยุด ก่อนที่เราจะเผลอพูดประโยคที่ทำร้ายจิตใจลูกออกไป ให้เราหยุดก่อน หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงความร้อนรนในใจของเรา สอง คือมอง มองด้วยความเข้าใจว่าชีวิตของลูกคือแก้วของลูก ไม่ใช่แก้วของเรา เราควบคุมเส้นทางชีวิตของเขาได้จริงๆ หรือ การคาดหวังให้ลูกเป็นไปตามบทที่เราเขียนไว้ มันคือความสุขของเขาหรือความสุขของเรากันแน่ การตัดสินใจของเขาในวันนี้อาจจะดูผิดในสายตาของเรา แต่มันอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้ครับ และ สาม คือวาง วางบทบาทของผู้ควบคุมลง แล้วหยิบบทบาทของกัลยาณมิตรขึ้นมาแทน เปลี่ยนจากคำว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เป็นการถามด้วยความห่วงใยว่า ลูกคิดเรื่องนี้มาดีแล้วใช่ไหม มีอะไรที่พ่อแม่จะสนับสนุนได้บ้าง การวางก้อนหินแห่งความคาดหวังของเราลง ไม่เพียงแต่จะทำให้ใจเราเบาขึ้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นการเปิดพื้นที่แห่งความไว้วางใจ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูก แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมครับ และสถานการณ์สุดท้ายครับ คือก้อนหินเรื่องสุขภาพ สมมุติว่าคุณดูแลสุขภาพตัวเองมาอย่างดีตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่ง คุณหมอกลับแจ้งผลตรวจว่า คุณมีภาวะเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงบางอย่าง วินาทีนั้น ก้อนหินที่หนักที่สุด คือก้อนหินแห่งความกลัวตาย มันถล่มลงมาทับหัวใจของคุณทันที ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ เราจะวางก้อนหินก้อนนี้ลงได้อย่างไรครับ หนึ่ง หยุด อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกกลัว รู้สึกเสียใจ ไม่ต้องรีบปฏิเสธความรู้สึกนั้น แค่รับรู้มัน อยู่กับมันด้วยลมหายใจ สอง มอง มองด้วยปัญญาจากเรื่องแก้วที่แตกไปแล้ว ระลึกถึงความจริงว่า ร่างกายนี้โดยธรรมชาติของมันก็ต้องเสื่อมสลายไปอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เรา แต่เป็นสัจธรรมของทุกชีวิต การเจ็บป่วยครั้งนี้ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือนาฬิกาปลุกที่ธรรมชาติตั้งใจส่งมาเตือนเรา ให้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความหมายที่สุดครับ และ สาม คือวาง วางความกังวลที่ควบคุมไม่ได้ลง แล้วหันมาทำในสิ่งที่ควบคุมได้ให้ดีที่สุด นั่นคือดูแลรักษาร่างกายตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือการดูแลหัวใจของเรา ใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำในสิ่งที่ดี ให้ประทานอภัยคนที่เคยโกรธเคือง บอกรักคนในครอบครัว ทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุด เมื่อเราทำเช่นนี้ แม้ร่างกายจะเป็นทุกข์ แต่หัวใจของเราก็ยังคงสงบและเบาสบายอยู่ได้ครับ ศิลปะการ หยุด มอง แล้วจึงวางนี้ คือเครื่องมือภาคปฏิบัติ ที่จะช่วยให้เราสามารถวางใจเมื่อไม่เป็นใจได้ในทุกๆสถานการณ์ครับ
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นทาสของอารมณ์ มาเป็นการเป็นนายของหัวใจตัวเองครับ ขอให้เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เป็นเหมือนเพื่อนนำทางให้ทุกท่านได้พบกับศิลปะในการวางก้อนหินในใจ และค้นพบว่าแม้ในวันที่เรื่องราวไม่เป็นใจ เราก็ยังสามารถมีหัวใจที่สงบและเบาสบายอยู่ได้เสมอครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในธรรมะใจเบา ขอให้ธรรมะนำทางสู่หัวใจที่เบาสบาย สวัสดีครับ